Audio Jungle.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ข่าวเล่าไม่เคยทันใครนะคะ พบกับดิฉันนางสาวประภัสสรตทัพศิลาค่ะ และในวันนี้เนี่ยถือว่าพิเศษกันมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าดิฉันอยู่กับผู้ประกาศข่าวสาวสวยไฟแรงหน้าใหม่นะคะ คุณพลอยชมพูหลายแปดนั่นเองค่ะ และในวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนนะคะมีหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ จะมานำเสนอเล่ากล่าวให้ทุกท่านฟังนะคะ กับเรื่องราวที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจ แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมทั่วโลกนั่นก็คือ การการุณยฆาตหรือว่าการฆ่าด้วยความกรุณานั่นเองค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพูหลายแปดนะคะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่เราต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบในหลายมิติ ทั้งในแง่จริยธรรมและผลกระทบที่เกิดขึ้นในสังคมกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เองเราก็ได้อยู่กับคุณยานิสา คุณพัทิวา คุณเปรมณี ผู้ซึ่งจะมารับช่วงต่อหลังจากนี้นะคะ ทุกท่านจะได้กลับมาพบกับดิฉันและคุณประภาสรในอีกสักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวยนิสาพงศ์กวีภากรนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการุณยฆาตหรือว่าการฆ่าด้วยความกรุณานั่นเองนะคะ การุณยฆาตนะคะก็คือการที่บุคคลคนหนึ่ง สิ้นชีวิตไปโดยการยินยอมของตนเอง หรือว่าการยินยอมจากครอบครัว เมื่อบุคคลนั้นกำลังประสบปัญหากับโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ หรือว่าอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดมากเกินไป ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือการให้บุคคลนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดที่มีที่ไม่มีทางหายขาดได้นั่นเองนะคะ
ทุกท่านเคยสงสัยใช่ไหมคะว่ามาตรการนี้เริ่มมีขึ้นเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิวาใจอินนะคะ หากเรามองย้อนกลับไปการุณยฆาตมีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยเริ่มต้นจากการที่มีผู้คนในสังคมโบราณ มีการพูดถึงและทำการช่วยเหลือบุคคลที่เจ็บปวดเกินไป ให้หลุดพ้นจากชีวิตที่เต็มไปด้วยความทรมาน ต่อมาในยุคปัจจุบันการุณยฆาตเริ่มได้รับการพูดถึงในฐานะที่เป็นกฎหมายในบางประเทศ ที่มีการยอมรับและการให้รักษาความเป็นมนุษย์ในการตัดสินใจถึงการสิ้นชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ
เรามาพูดถึงข้อเสียของเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมณีจันเหนือนะคะ ดิฉันมีข้อเสียมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ถึงแม้จะมีเหตุผลในการเลือกใช้การุณยฆาต แต่ก็มีข้อเสียที่ต้องพิจารณาค่ะ เช่น การทำลายคุณค่าแห่งชีวิตมนุษย์ หรืออาจเกิดการใช้ในทางที่ผิด โดยเฉพาะในสังคมที่อาจไม่ได้มีการควบคุมอย่างรัดกุม อาจเกิดความละเมิดสิทธิของบุคคล หรือทำให้เกิดแรงกดดันจากสังคม หรือครอบครัว ทำให้คนไข้เลือกที่จะสิ้นชีวิตเร็วกว่าที่ควรนั่นเองค่ะ เราไปดูกันถึงเหตุผลและหนทางอื่นๆในการแก้ไขปัญหา นี้จากคุณพลอยชมพูและคุณประภาสรกันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของดิฉันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเหตุผลและการแก้ไขของปัญหานี้กันค่ะ เหตุผลหลักเนี่ยที่ทำให้บางคนเลือกที่จะใช้การการุณยฆาตก็คือความเจ็บปวดจากโรคที่ไม่สามารถรักษาได้นะคะ และการที่ไม่มีคุณภาพชีวิตที่ทำให้สามารถอยู่ต่อไปได้ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยการพัฒนาสังคมสมัยใหม่เราก็มีทางเลือกในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ เช่น การดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย แบบวิธีการรักษาแบบประคับประคอง หรือว่าการให้ความสนับสนุนทางจิตใจแก่ครอบครัวแล้วก็ผู้ป่วยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ไม่ต้องเลือกระหว่างชีวิตหรือความเจ็บปวดอย่างทรมานนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ทั้งมุมมองในด้านบวกและก็ด้านลบของการการุณยฆาตไปแล้ว จึงเรื่องนี้เนี่ยจึงเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด แล้วก็ต้องมีการตัดสินใจที่มีจริยธรรมและเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมข่าวเราไม่เคยทันใครในวันนี้เราหวังว่าเราจะได้เห็นทางออกที่ดีในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ก็จบไปแล้วเกี่ยวกับการพูดถึงเรื่องของการการุณยฆาตนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการนำเสนอในวันนี้ แล้วก็เราหวังว่าเราจะสามารถนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาที่เรื่องราวที่สำคัญนี้ให้กับทุกท่านได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ